สวัสดีครับศักดิ์รินทร์พาลุยครับผม ยามบ่วงครับ ใส่ไว้เศร้ากว่าหลังครับ คำมีบ่มีหมายใส่ครับผม อึ๊บ เบื้องหลัง หลังแรกครับ ผมใส่ไว้เลยสองหลังใกล้ๆกัน <coughs> นี่บ่ ถือบ่ นี่เลย ยังบ่ยังบ่ผ่านครับ ยังบ่ถือโอ้ยกัดเข่าแหลกเละๆไม่กัดเข่าครับ ไป เขาเมืองน้ำข้างๆป่าอ้อยครับ มันเป็นยังไง บุเข้าไปนี้แล้วครับ ออกไปหนู นี่ห้อยกัดอ้อยมันขึ้นครับ แหลกอีหลีห้อยกัดอ้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวล่ะ ยังอยู่ครับ ยังบ่ผ่านครับ อยู่อยู่คือเก่าอยู่ หนูบ่ทันออกบ่ ส่ง ยามตะเวียนบ่ ยามขึ้นหมดบ่ เอาอยู่ไสคือบ่เห็น โอ้คนละหมองครับโอ้ยตา ใส่ไว้หม้องหนึงหัวเอาหม้องหนึง อยู่ไสล่ะ นี่บ่ โอ้ยังบ่ดีครับ คือเขา เห็นเด้ อันนี้ยังบ่ทันดีดครับ ยังบ่ดีดยังบ่ดีด ยังบ่ถือกอยู่ เดี๋ยวครับ เบิ่งฟังนี่ เห็นได ยังบ่ดีดครับ บ่แล่นบ่หนูนี่แล่นดึกบ่นี่จังได แล่นดึกบ่ อืม ของงงของตาอยู่ เอ้าบ่วงก็อยู่นี่อยู่ จะใส่ หืม โอ้นี่ ยังบ่ดีดครับ บ่มีดีดเลย ยังบ่ดีดครับ ยังไม่ดีดเลยใจเย็น ดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็ยังบ่ดีดครับโอ้ บ่ดีดครับ ไป ไปไม้ที่สองครับผม ไม้สองไม้สอง ครับข้ามทางดำมึงครับ เป็นยังไง ถือกบ่ หนูบ่ทันเรียนบ่ คือมันเดียนหงายบ่ครับ สงสัยเดียนหงาย มันบ่เรียน มันแถบนี้มันก็น่า เป็นยังไง บึบ บึบ คือไดล่ะ ว่ามัดไว้อยู่นะ หนักเลย ยังครับ นี่ยังครับ นี่บ่ บ่ได้เกี่ยว บ่ได้ใส่เนาะ เกี่ยวบ่ได้ใส่ หลังสุดท้ายนี่ละตัวนี้เสาไฟ โอเค ไปครับไปอีกหมายนึงครับผม บ่หลายหรอกครับ เวลาใส่ ใส่ช้าสะ ยามยามแป๊บเดียวครับ ไปครับไปเบิ่งครับ โอ้ย ลงมาลงหลัง อยู่ใส่แน่ดอกลงเลย บ่ได้ไม้ ถือบ่ หืม ที่มีแต่ มืดแท้มืดแท้ อยู่ใส่น้อบ่วงเนาะ อยู่ซื้อใส่ ใส่ไว้หม้องใด อยู่บ่เห็นมี หืม นี่ เห็นแล้ว ยังบ่ผ่านครับ ลงนี่นี่ นี่ นี่เลย เอา หนึ่งหนึ่ง อีกหนึ่งหนึ่ง ออกหนึ่งทางใด บ่ทันผ่านครับ ยังบ่ผ่านยังบ่ผ่าน อืม อืม ยังบ่ผ่านอยู่ครับ ยังบ่ผ่าน ไปเรื่อยๆครับ บ่ผ่านเลย สีหลีหนู บ่มีหนูวะ หืม นี่ลืมแต่หูปองนี่ นี่อันนี้ เบิดบ่วงก่อน ไปครับไปเรื่อยๆนี่อีกจุดหนึ่งครับ ใส่ไว้สามจุด หนูบัวแลนบ่ ว่าอยู่ เป็นจังได เป็นตาถือคือหยังนี่ อันนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ ป่องนี้นะนี่ โว้ยเอ้ย อยากเก็บทีละนี่ เหี้ย รถแล่นครับผม ที่ถนนใหญ่หมานบ่น้อมื้อนี้เนาะค่ำคืนนี้เนาะ บ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี เอ้ย รอลุ้นมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับ รอลุ้นตอนเช้า ใส่ไว้นี่แล้วเนาะ หนูก็ได้ เห็นบ่ ใส่ไว้แถวนี้ละ บ่ถือ ถือบ่ บ่ถือ ยังบ่ดีดอยู่ แต่ก็ยังบ่ดีดครับ นี่ก็ยังบ่ดีดครับ บ่ดีดครับ โอ้ คือบ่ดีดว่ะ นี่แหละผมผมมาล้างแค้นครับ เฮ็ดบ่วงผมขาดมื้อนั้นอยู่นี่ เนี่ย เนี่ย มาเฮ็ดบ่วงผมขาดอยู่นี่ครับเนี่ย นี่แหละบ่วงขาดอยู่นี่ มื้อนั้น ว่าสิมาใส่เขามาใส่ก่อน ว่าจะมาใส่บ่ได้ใส่แม่มื้อนี้แหม เขามาใส่ก่อนครับ ผมก็เลยบ่ได้ใส่ มายามมื้อนี้ก็ลืมแหมเออ ว่ากันใหม่มื้ออื่น บ่ได้จักแต้มครับผม รอลุ้นอื่นเช้าครับผม เอ่อขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆนั่นนะครับ ช่องศักดิ์รินทร์พาลุยครับผม ฝากช่องจักนิดน้อยแน่ครับผม เอ่อค่ำคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ